สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมมีปัญหานะครับ อยากให้เพื่อนๆช่วยวิเคราะห์ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเครื่องตัดหญ้ารุ่น gx35 นะครับ <coughs> อาการนะครับ ตัดอยู่ดีๆนะครับ ดับตอนแรกเลยอาการมาตอนแรก เออ คิดว่าเป็นกับคาบูครับ เลยทำการล้างคาบู เปลี่ยนไดอะแฟรมเสร็จ ตัดได้ประมาณ สอง นาทีอีก ดับ ดับวอดดับอีกครับ สตาร์ทอีก ติดครับ ตัดได้แป๊บเดียวก็ดับอีก คิดว่าเป็นกับระบบน้ำมัน น้ำมันลงไม่ทัน ทำให้ดับ เลยจับคาบูใหม่เปลี่ยนอีก ตัดได้ประมาณ สอง นาทีอีก ก็วอดดับอีกครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ คิดไว้ว่านะครับ เป็นกับคอยนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจเลย วันนี้นะครับ ได้ทำการ ถอดนะครับ กรองน้ำมันนะครับ ไล่ขึ้นมานะครับ เช็คเรียบร้อยแล้ว ติดเครื่องดูนะครับตะกี้เร่ง รอบสูงนะครับ วอดดับเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนคาบูใหม่ก็เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆช่วยวิเคราะห์หน่อยนะครับว่า สรุปแล้วเป็นกับคอยไฟจริงหรือเปล่านะครับ เพื่อ เป็นแนวทางให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่า ไม่ได้จบมาทางด้านนี้นะครับ ก็ ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ